ก็เราใช้ศัพท์พวกเราก็คือราคาจับต้องได้ สบายๆเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนเราซื้อนักเตะสักคนเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีอะแล้วราคามันได้ นักเตะคุณภาพอะถ้าเกี่ยวกับนักบอลนะ
ราคาไม่แพงมาก
ราคาไม่แพงมากแต่มีคุณภาพ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ต้อนรับเข้าสู่ตะลุยกับแนท EP
ครับ
2 วันนี้นี่เรามาอยู่ที่โพธาลัยเลเชอร์พาร์คโอ้โหกว้างใหญ่มาก
ครับ
วันนี้เราจะมาดูใช้คำว่าเป็นโฉมใหม่ของซูซูกิ
เดี๋ยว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 มันไม่ไกลไปเหรอตรงนี้ <laughs> กล้องอยู่นู่น
เอ้าก็ตรงนี้ไงจะได้ดูกว้างๆไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาใกล้กว่านี้เหรอ
เอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆกล้องเห็นหน้าชัดๆมี
ได้งั้นเดี๋ยวเรา warp ไปใกล้ๆกัน
warp ด้วยเหรอ
warp เลย
เดี๋ยวนี้คุณเปิด warp แล้วเหรอ
สมัยนี้มีเดี๋ยวหลังใหม่
อ๋อ ห
warp นี่หลังใหม่
ลังไม่โอเค
แต่เดี๋ยวเรา warp ไปดูรถก่อน ไปกันเลยนะ
ได้เลย ไปแล้วครับ
ชั่วพริบตา
ชั่วพริบตา
นับพร้อมกัน
โอเค
3 2 1 ปึ๊บ
3 2 1
ว้าวโอ้โห
โอ้โห
มาแล้ว
ได้ยังไงเนี่ย
เร็วมาก เป็นไง
ผมยังอยู่ครบปะเนี่ย
คุณเจอพลัง warp ผมเป็นไง
สุดยอด
2021 แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ต้องมีอย่างนี้นะ
ทำคลิปมันต้องเขียนหน่อย
เอ โอเคครับผมนะฮะ นี่เอารถมาด้วยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ รถคันเมื่อกี้ ตอนนี้ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
มาอยู่อย่างนี้แล้วเหรอ
เมื่อกี้ยกมา
เอามาด้วยเหรอ
ยกมาด้วย
โอ้โห นี่เลยครับ New Suzuki Swift สโลแกนเขาว่าไง
Power you up แรงสุดขีด
สปีดเร้าใจ
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะได้สัมผัสนะครับผมนะฮะ ซึ่งไม่ได้มาแค่พวกเรานะครับผมวันนี้นะฮะมีอินฟลูเอนเซอร์มากมาย
ครับ ที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดี
วันนี้เราจะได้เจอหลายๆคนนะฮะ เราจะเก็บ่ภาพมาฝากด้วยบรรยากาศในงานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ
ใช
แล้ววันนี้เราจะไปหาคนสำคัญของเรา1คนนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะบอกเลยว่ารถคันนี้มันมีดีอะไรบ้าง ทำไมคุณต้องซื้อรถคันนี้ และราคาของมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ไปเจอแน่กับคุณพ่อวันลบของเรานะครับผม
ครับผม
ไปเจอกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณพ่อวรบตรีฤกษ์งามนะครับกรรมการบริหารด้านการขายและการตลาดบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยสวัสดีคุณพ่อวรบอีกครั้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อวันลบครับผม
ผมขออนุญาตถามนิดนึงคำว่าที่เป็นสโลแกนว่า
ครับ
power you up เนี่ยทำไมต้องเป็น power you up ฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเห็น Swift การขับสนุกขับมัน แต่ว่าวันนี้ที่เรา
ครับ
power up ให้ก็คือไม่ใช่ power เครื่องยนต์อย่างเดียว แต่ที่ power up ก็คือ power up ในเรื่องของความบันเทิง Air Auto นะครับ และรวมถึง push start keyless entry นะครับ
โอ้โห
ครบหมด
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อวันลบมากนะครับผมนะฮะ
ครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับที่แวะมานะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมสองคนจะขอไปลองเทสรถกันสักนิดแล้วกันนะครับคุณพ่อครับผม
ครับผมเดี๋ยวขอขับหนีไปเลยได้ไหมฮะ
ครับผม
มีรปภอยู่
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ คุณตอนนี้เราอยู่ที่รถที่เราจะสามารถสตาร์ทแล้วเราก็จะได้สัมผัสเสียงเครื่องยนต์จริง ๆ แล้วว่าสมรรถนะเป็นยังไงนะฮะอ้าวเรามาทางนี้เลยดีกว่านะครับ
อ่ะ
จะได้
ตามมาดูกันเลยตามมาดูกันเลย
ดูกันนะฮะเพราะที่นี่ดีมากนะครับผมมีการทำรูปให้ดูเครื่องยนต์
ครับ
Dual Jet
อ่า
Dual Jet
หัวฉีดคู่หัวฉีดคู่นี่ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญในการทำงานของเครื่องยนต์เห็นไหม
ครับผม แล้วมาต่อเลยตรงนี้อันนี้นะครับผมนะฮะเป็นกล้องมองหลัง ต้องบอกเลยว่ารถราคาแบบนี้มีกล้องมองหลัง
ใช่
ไม่ธรรมดา การจอดรถมีกล้องมองหลังว่าเยี่ยมแล้วนะ
อ่า
ศูนย์ถ่วงของรถดูนี่นะครับผมนะฮะโอ้โหช่วงล่างเป็นยังไง
ครับ อือหือ
Heartect ใช่โหต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
อืม Heartect ครับผม
เขาให้เราเห็นเลยว่าตัวรถของเราแข็งแรงแค่ไหน แล้วก็นี่เลยนะฮะด้านความปลอดภัยนะครับกับถุงลมนิรภัย
ครับ
6 จุด โอ้โห นี่บอกว่าสุดยอด แล้วนี่ภายในดูรูปก่อนนะครับภายในฟังก์ชันนี้ถือว่าสุดยอดในรถอีโคคาร์เลยนะครับ
และนี่ ครับ ใช่
ให้ไปเลยกับจอ 8 นิ้ว
8 นิ้ว
เฮ้ย นี่มัน iPad ดีๆเลยนะ
นี่ไงฮะ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto
โอ้โห สุดยอด
หมายความว่าใครใช้ Android หรือว่าใครจะใช้ Apple iPhone ไม่มีปัญหา support หมด
นี่ผมอยากเห็นด้านในแล้วเป็นไงคุณพาผมเข้าไปดูหน่อย
ไป
โอเคครับอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าไปโอ้โห
โอ้โห เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสแบบ
ดูแล้วมันเป็นแบบสปอร์ตอะรถสปอร์ตอะ
ใช่ เครื่องเงียบมาก
เงียบจริง
ไม่มีแบบ โอ้โห เครื่องสตาร์ทแล้วได้ยินไปทั้งซอยไม่มีละผม
และทุกอย่างนะครับ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมนะฮะ
ใช่ เห็นไหม
ไม่ว่าจะเร่งเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์
อ่า
หรือว่าอะไรต่างๆนี่คือ
ครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เห็นไหม
และราคาที่คุณพ่อลบบอกนะครับ500,000 กว่านี่มันแบบ โอ๊ยทำไมมันถูกขนาดนี้วะ
ใช่ นี่เห็นไหมตามที่สโลแกนเขาบอก แรงสุดขีด speed เร้าใจ
โอ้โห New Suzuki Swift สุดยอดทีเดียวนะครับ ผม
Power you up
นี่ต้องบอกก่อนเราจะไม่เข้าข้างตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเรา
อืม
spoil เดี๋ยวเราไปถามอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับ คนดังต่างๆเวลาที่เขาสัมผัสรถคันนี้ได้แล้วเนี่ย
ใช่
เขาจะรู้สึกยังไง ไปโอเคไปหาพี่ๆกันนะครับ
ติดตามกัน
ดับรถด้วยคุณดับรถสิ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับแหมผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานั่นเองครับสวัสดีพี่แจ็คเล็กกับพี่เพชรมาด้วยครับผม
โอ้โห ใช้คำว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะฮะ New Suzuki Swift ต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ยที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยกว้างขวางเอาจริงๆ
อ่า
ผมสามารถลงไปนอนได้นะ รถเนี่ยกว้างอาจารย์เพชรเมื่อกี้ผมเห็นอาจารย์ลองเข้าไปนั่งตรงห้องโดยสารแล้ว
ห้องโดยสารไม่มีปัญหา แต่ว่าวิธีการเลือกซื้อรถอันหนึ่งเนี่ยนะสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันต้องดูว่าข้างหลังเป็นไง ใช่ไหม
เชิญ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 อาจารย์เชิญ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 
มาเลยครับมาเลยครับพี่เอ้ยไม่มี
เอ้ยอยู่นี่นะฮะรุ่นใหม่อยู่นี่
ไม่เหมือนใคร
นั่งได้
อืมสบายนะ
สบาย
ยังสามารถนั่งได้
นี่ขนาดเบาะถอยมาสุดนะ
อันนี้เบาะข้างหน้าเนี่ยปรับมาสุดด้วยไง
อืม
มีพื้นที่
โอเคครับขอบคุณพี่แจ็คเล็กแล้วพี่เพชรมาด้วยครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยานะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะมาเห็น New Suzuki Swift ฮะ
สมกับ motto เขานะฮะแรงสุดขีด speed เร้าใจ
ครับผม
Power you up ทดลองแล้วโอ้โห แล้วก็แน่นอนอุปกรณ์ใช้สอยภายในรถเนี่ยการตกแต่งข้างในนี่แบบมันคุ้มค่าประโยชน์ใช้สอยมันคุ้มค่าจริงๆ
ครับพี่
นะครับก็เราใช้ศัพท์พวกเราก็คือราคาจับต้องได้
<laughs>
สบายๆเลยนะใช่ไหม เหมือนเราซื้อนักเตะสักคนเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีอะแล้วราคามันได้ นักเตะคุณภาพอะถ้าเปรียบกับนักบอลนะ
ราคาไม่แพงมาก
ราคาไม่แพงมากแต่มีคุณภาพ
ครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่แจ็คกี้มากเลยครับผมนะครับโอ้โห
ดีครับ
สวัสดีครับผมเบลขอบสนามฮะรถอะไรอ่ะไม่ถึงล้านจอใหญ่ชิบหาย
เออจอโคตรใหญ่
ขอพูดหยาบๆเลยคือปกติเนี่ยจอแบบเนี้ยรถต้อง1.5 ล้าน
ใช่
1.6 ล้าน 1.7 ล้านดู
ใช่
นี่รถราคาไม่ถึงล้านนะ ไปก่อนเงินมาซื้อ ซื้อก็บ้าแล้ว
ใช่
เราไปกันเลยไหม
แต่ผมจะบอกงี้ว่าแต่ถ้าคุณไม่อยากจะจับจองเนี่ย หรือว่าคุณอยากจะใช้คำว่ามีเงินโดยที่ลุ้นฟุตบอล
เฮ้ย
สนุกกับฟุตบอล
เฮ้ย
ได้เงินเลย
เฮ้ยขายเว้ยเฮ้ย
จัดมาเลย
เป็นคนไม่อยากจะเสียมารยาทถ้าเจ้าของเขามารยาทขายเลยแล้วกันขอบสนาม GG
โอ้โห
แฟนตาซีแจกแสนทุกสัปดาห์โหลดได้เลยครับผม
อ้าวเราไปกันก่อนเลยปิดประตูปิดประตู
ตกลง เดี๋ยวขาย
เราเอาคันนี้แล้วปิดประตูปิดประตูปิดประตูเราไปเลยไปเลย เฮ้ย
เรียบร้อย เป็นไงไปดูกันนัด EP 2
นี่เลยนะครับวันนี้กับ Suzuki Swift นะครับ
ยอดเยี่ยม
นะฮะวันนี้จับจองได้แล้วใช่ไหม
มีรถเลย ไม่ต้องจอง วันนี้คุณไปที่โชว์รูมได้รถเลย
เยี่ยมเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณจริงๆนะครับผมนะฮะ
วันนี้สนุกมากๆเราเจอกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะฝากช่องด้วย กด sub กด sub
กดกระดิ่งด้วย